เรื่องของการประชุมคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดของยโสธรเป็นการประชุมเทือที่หนึ่งครับขับเคลื่อนประเด็นเรื่องสื่อสารที่สำคัญเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาลนโยบายของจังหวัดสู่อาสร้างการรับรู้สู่ประชาชนครับ นายชาญชัยสอนศรีวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรครับเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดของจังหวัดยโสธรซึ่งก็มีนางสาววิภาดารัตนโรจนาประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธรพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมซึ่งก็เป็นการประชุมรับทราบประเด็นเรื่องสื่อสารสำคัญประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับก็มีทั้งเบิดการสื่อสารหาด้าน สิบสี่ เรื่องหลัก สี่สิบ เรื่องย่อยครับมิติการสื่อสารประกอบไปด้วยเรื่องของด้านเศรษฐกิจสังคมคุณภาพชีวิตทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมความมั่นคงการบริหารงานภาครัฐซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งก็มีการซอยการพิจารณาร่างแผนปฏิบัติการด้านการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งก็สอดคล้องกับประเด็นสื่อสารสำคัญ ที่มีในระดับของนโยบายรัฐบาลและก็นโยบายของระดับจังหวัดพร้อมให้ส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆในยโสธรครับได้นำไปขับเคลื่อนด้านการประชาสัมพันธ์ในพื้นที่โดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในชุมชนท่องเที่ยวสายมู่เกษตรอินทรีย์การส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กและเยาวชนการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดยุทธการยศสุนทรพิทักษ์การดูแลผู้สูงอายุวัฒนธรรมประเพณีส่วนกิจกรรมต่อเนื่องที่สำคัญก็ดำเนินการต่อไปเพื่อเป็นแนวทางหลักให้ส่วนราชการและหน่วยงานในจังหวัดขับเคลื่อนตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองนะครับ